พี่น้อง มาเบิ่งอาหารแม่ค้า กินน้ำแกงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอาหารขายแต่ว่าตอนกินได้กินแต่น้ำ น้ำแกงเทโพโอ้ยแกง แกงพะแนง ไม่ได้หมูมา สามสี่ตอน หมูจากไอ้นี่ ผัดเปรี้ยวหวาน มีต้นสาดบ่พี่น้อง <laughs> หิว มามากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับน้ำแกง ป้ามักน้ำป้ามักน้ำ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้องไป ฟังเสียง คลื่นลมแล้วก็คลื่นทะเลนะพี่น้อง เพิ่งเลิกจากขายอาหารจ้ะ เอาวิวงามๆมาฝากนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ตะเวนยังไม่ตกดินเลยค่ะสามทุ่มสิบห้านาที สังเกตจะเหมือนจะเป็นมีหมอกนะวันนี้ จะเห็นหมอกขึ้นเหนือน้ำทะเลหน่อยมองภูเขาปกติจะเห็นชัดนะตรงนั้น แต่ว่าพอมีหมอกก็จะมัวหน่อยนึง เห็นว่าชัด หมอกจะขึ้นเหนือทะเล ท่าเทียบเรือเฟอร์รี่ ภูเขาตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้น มองไกลๆก็จะเหมือนหน้าคนเนาะนอน นอนหงาย คิด ถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า